โอ้เปิดเพลงตึมๆมาทำมวนนะครับ
พอดีมื้อนี้มานำทีมของคุณนิโก้ครับคุณนิโก้เป็นส่วนมา
ปลาโถเห็ดเผาะอ่อนๆครับพี่น้องครับผมแต่แซ่บบ่ครับ
ใหญ่นี่
ไม่เอาไปเปื่อยเลยค่ะ
แซ่บๆครับน้องหอมห่วยๆเดี๋ยวนี้แซ่บๆอาหารบ้านเฮาครับนี่ เอาซิมเกียวพ่อน้อยซอยเดิมมื้อเบา จานนี้ที่พอดีที่เนาะ เอาอยู่เลยตัวนี้
เกิดมาใหญ่มากก็บ่เคยพ้อข้าวต้มอีสานคือมาห่องามปานนี้
เออ
สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับ
ถ้าเอาจะพูด
เดี๋ยวกันเด้อพ่อน้อยของกะออนสามชั้นน้อยจะสูงครับพี่น้อง เมื่อนี้ได้สามชั้นเนื้องู
หึ
เดี๋ยวฟังเขาเบิ่งทางนี้ งูก็ได้สามชั้นเด้อพี่น้องที่ไหน
นึกว่าจะมีแต่หมูครับ
มีแล้วลูกงูก็ได้คือเดียว
อืม
คือเมื่อนี้ คุณนิโคเพิ่นจะมาเยี่ยมมายามครับ ก็เลยเตรียมอาหารอันนี้เป็นชุดก๋วยเตี๋ยวนะครับพี่น้องนี่ละเสื้อก๋วยเตี๋ยว ไว้ทา ทีมงานคุณนิโคถึงทีมงานอีสานบ้านดงน้อยเฮาเพิ่นละมานำเดียว อันนี้ เนื้อละคั้นส้มไว้ทาตอนทาฝะคุณนิโคเพิ่นครับพี่น้องนี่ ฝากไว้กันกันแล้ววังนึงละครับทีมงานฝากไว้ทา แล้วตัวนี้เอาไว้ซอยจุครับนี่ จะเป็นเพเป็นบีเอาไปต้มเสือหม้อไว้ทาละครับ แล้วตัวนี้เป็นเนื้อติดมันครับ เนื้อติดมันแล้วเอามาโลกกินกับแก้วขมครับมัน อาหารไว้ทา ทีมงานคุณนิโคเพิ่นกับอีสานบ้านดงน้อยทุกคนทุกท่านละ เอฟ ซี ทุกคนละครับผมมาแซ่บๆเดี๋ยวเด้อมื้อนี้ มาที่นี่ก็ละ ซอยเนื้อตัวนี้ลงเสิร์ฟหม้อก๋วยเตี๋ยวลูกสาวเตรียมหม้อใหญ่ไปละมื้อนี้มีที่ใช้อันหม้ออันนั้นเลยมันบ่ลูกเอาหม้อหูใหญ่เลยเบอร์เท่าเลย เบอร์สามสิบบ่ สามสิบหกสี่สิบ
สวัสดีค่ะ ดีค่ะ นี่ปอกกระเทียมเด้อพี่น้องเอ้ย
นี่ครับ เอา
กระเทียมท่าไอ้ส้มบ่
แม่แม็กว่าฮันมาบ่ครับไปแสงครับ
แม่แม่เพิ่นไปฉีดยาก่อนเพิ่นไป
อ๋อ
เพิ่นไปหาคุณหมอก่อน
<laughs> นี่ครับ ในสัมพันธ์ครับผม
นั่งเฝ้าอันนั่งเบียร์ไว้แต่ต้อนรับคุณ คุณนิโก้เลยครับบัดนี้
ยายสัมพันธ์กินนั่นกินนั่นเบียร์หรือว่ากินนั่นครับผมหรือว่ากินเหล้าครับ
โอ้ปกติก็บ่ค่อยถนัดทั้งทั้งสองอย่างนั่นแหละแต่ก็กินได้อยู่
อ๋อโอ้ยก็ดีเถอะครับผม
แต่ว่าคันเป็นการเป็นงานก็สิกินได้อยู่แต่
<laughs> ครับผม
คันถนัดบ่ก็บ่ถนัด
ครับโอ้ ครับอาเบิร์ดมาเป็นแม่ครัวครับผม
สวัสดีค่ะ วันนี้หยุดค่ะ
<laughs>
นี่น้องน้องพ่อน้อยครับนี่นะ
น้องสาวพ่อน้อยซอยเดิมครับผมเป็นน้องแท้ๆพ่อน้อยซอยเดิมครับ
ลูก ลูกเถิงครับพี่น้อง
<laughs>
เป็นไงตัวพ่อไปไหนได้ลูกเอาเขียงไปกัน
สวัสดีค่ะพี่น้องเนี่ยมาแย่งซีนกันละ
ไอ้นี่แม่น่ะว่าเอาเขียงมาซอย
กำลังสิแกงหน่อไม้ส้มกับแกงเห็ดเผาะถาคุณนิโคค่ะ
คน
เห็ดเผาะหนัง
คนน้ำบ่อาบนี่งาม
อาบแล้วอาบแล้ว
อ๋อ
ลอยไปโลนแล้วย่านว่าได้อาบ
อันนี้มันยังนี่ครับไส้ครับ
นี่เป็นเห็ดเผาะจ้า ตอนนั้นที่เห็ดเผาะมันออกหลายๆมันได้เห็ดเผาะอ่อนจากภูเขาแถวอัน ออกผู้บ้านหยังเกาะ ตะเปอะ
มันตะปื้อแสงนางลูก
แก่งนางค่ะ
ครับผม
อ่อน ก็เลยเก็บแซ่ไว้ว่าคุณนิโคสิมาก็เลยสิแกงแล้วก็อันนี้เพิ่นบอกแต่รอบก่อนว่าอยากกินแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มมื้อนี้เฮาสิจัดให้ นี่ค่ะหน่อไม้ส้มเฮา
ได้ มันบอกมาพี่แต่เท่านั่ง
พ่อครับไปเนื้อมดหนีเลยบ่ครับ
แม่นลูกเอ้ย
ป๊าด
เลี้ยวเบิ่งก็มอหรอกห้อยอ่ะละพอดีอยู่ดอกเนื้อประมาณสิบกว่าโลนี่แหละ ก๋วยเตี๋ยวครับพี่น้องนี่ละเอ็ดก๋วยเตี๋ยวทั้งหมดเลยเด้อครับนี่ อันนั้นก็เอ็นที่ลืบออกเวลาเอาเนื้อมาเอ็ด ส้มเอ็ดเนื้อแดดเดียวนะมองเริ่มเป็นเอ็นแข็งๆก็ลืบออกไว้ถ้าเสร็จก๋วยเตี๋ยวแม่นหมดเลยเด้อพี่น้อง เก็บ
ได้พอน้องจอมมาซอยซีนซอยครับผม
นี่สื่อก็ได้
สวัสดีครับ
อันมันบ่ได้พอ
มีมีคันคันได้เอามาโหลด
สวัสดีทำนี่ บ่
มันบ่ได้อีหลี หน่อไม้ส้มค่ะ
เอาเบอร์สี่ศูนย์แล้วเอา
ยากน้ำหมอก๋วยเตี๋ยวตอนนี้
เบอร์สี่ห้าที่ศูนย์แดงน้อย
หมอก๋วยเตี๋ยวบ่พอค่ะ
น้องไม่สมก็สวยนะครับไส้ครับ
สวยจ้ามีของเฮาแล้วก็ของยามแม่ ต้องคั่วใส่กันก่อน
นี่นะครับเอาหน่อไม้สมมาขัวใส่กับไก่ก่อนเติมน้ำมันจะได้ความหอมมันบ่ครับไส้
แม่น แม่นค่ะหน่อไม้ส้มมันก็สิอ่อนอัวรัว
เขาน้ำเขาเขาเนื้อครับ
อันนี้แกงเห็ดค่ะ
แกงเห็ดหอมๆโอ้โหตาแสบวะครับผม โอ
สองแม่ครัวมื้อนี้ตาสองแม่ครัว
้ ตาสองเมกว่านี่ครับ
มันไม่หยุด
เอาเบิร์ดเอาเบิร์ดกับไส้ครับผม
มื้อนี้เอาเบิร์ดบ่ได้ไปเฮ็ดกับข้าวให้เด็กน้อยค่ะมาเฮ็ดกับข้าวให้ผู้ใหญ่
ครับ ครับ ปกติอาเบิร์ดจะเฮ็ดไอ้กับข้าวให้เด็กน้อยศูนย์เด็กกินครับผม
ศูนย์เด็กค่ะ
เดี๋ยวก็ส่งน้องมาลีไปหาแล้วค่ะ
<laughs> เด็กน้อยศูนย์เด็กมีอยู่จักคนเหรอครับอาเบิร์ดครับ
ยี่สิบห้าคนค่ะ ตอนนี้ยี่สิบห้าคนครูสามคน
ครับคันน้อง
แม่ครัวหนึ่งคน
<laughs> คันน้องมะลิเข้าไปก็สิเป็น
ถ้าน้องมาลีไปน่ะเบิร์ดบ่ต้องเฮ็ดกับข้าวเดี๋ยวใส่สิเฮ็ดไปส่ง
โอเค
ป๊าดโถเห็ดเพาะอ่อนๆครับพี่น้องครับผม
อ่อนค่ะอ่อนเฮ็ดเพาะหนังอย่างดี
จะแซ่บบ่ครับ อุ้ยเบิ่งนะครับ
อืม แต่เปาะเปาะละค่ะมื้อนี้นะ
แกงเห็ดเพาะใส่น้ำอ๊ะเจาะ
เนียนค่ะ ทำทำงานภายใต้การควบคุมของเชฟไง
อร่อยนะ
ทำนี่บ่อาเบิร์ด
จ้ะนัวๆ โอเคพอแล้วแหละ
ยาก็ได้ซื้อมาให้กินด้วยนั้น
โอ้ ยายสัมพันธ์ไปเอาไปยืมหม้อใหญ่แม่บ้านมาครับผม กับซึ่ง <laughs> กับซึ่งใหญ่มาเรียบร้อยแล้วครับ ทีมงานคุณนิโคกับอีสานบ้านดงน้อยมาเรียบร้อยแล้วครับผม นี่ครับ ป๊าดรถตู้หนึ่งสองสามสี่ห้าป๊าดห้าคันครับ ป๊าดรถตู้คันหนึ่งครับผม รถตู้คันที่สอง โอ้ โอ้เปิดเพลงตึมๆไปตะมวนนะครับ โอ้ เอาขาด ทีมงานพ่อน้อยซอยเดิมครับ ครับโถโถโถ โอ้ย อลังการงานสร้างพี่น้องเอ้ย รถตู้หกคันครับ ทีมงานอีสานบ้านดงน้อยพอรุ่นกับมาเรียบเรียบร้อยแล้วครับผมนะครับ
สวัสดีครับพี่รุ่นครับอีสานบ้านน้อยพอดีมื้อนี้มานำทีมของคุณนิโก้ครับคุณนิโก้เป็นส่วนมา มาเล่นน้ำพ่อน้อยก็เลยมาเล่นมาเยี่ยมยำ ถามข่าวเล่นน้ำกัน
เก็บโอ้แม่ม่วนกับมานำครับผม พี่กับมาครับ แม่ม่วนแม่ม่วนสวัสดีด้วยแม่ม่วนโอ้ย แม่ม่วนกับมาครับ
จับขึ้นรถเลย
ทั้งคุณนะครับของน้ำ
สวัสดีครับพี่ครับเป็นยังไงครับคือเป็น
โอ้ดูสภาพพี่เลย
สวัสดีครับผม
ค่ะโอ้ยตายแล้ว เฮ้ย มันไม่ได้ฮอดปั๊มน้ำมันบัดนี้
ฮอดบ้านเลยครับ
ฮอดบ้านเพิ่นแล้ว
ครับผมฮอดบ้านแล้ว
สวัสดีค่ะคนสวย
เสื้อดีก่อนเด้อพี่น้องไอ้บัน เสื้อไปน้อยนึงแล้วล่ะครับตอนต้มนะอันนี้ย่ามันมีขมก็เลยเพิ่มอีกจังน้อยครับ ผมแซ่บๆไปเลย วันนี้เก็บซอยจุตอนรับคุณนิโคเพิ่นก่อนกับทีมงานทุกคนทุกท่านละ
ฝีมือห่อข้าวต้ม
ข้าวต้มสุดยอดแซ่บแซ่บ
จ้าแซ่บดีอยู่บ่จ้า
อันนี้
กำลังห่อห่ออยู่จ้านี้
อันตอนไปนะนะมือบ้าน
จ้า
บูดแล้วบูดอยู่ก็ยังมากินอยู่
วันนี้ก็กำลังนึ่งครับ
ซิมซิมเลยจ้าว่ามันมีบูดแน่นอน
ว่ามือนั้นเอาไปในรถ
อ๋อ
เอาไปวาง
เติมความนัวพี่น้อง เติมจังไหมก่อนน้องพลอย
จ้า
อันนี้ข้าวโคครับเนี่ย
การส้ม ใช่
สามซ้อนเลยครับมันแบบเข้มข้นจังหน่อย เจียว
เออนะ นะ ทอดแล้ว
ก็เอาบึ๊บลงหม้อหม้อเดือด
โคลงไปครับ
เอาลงเลยจ้า
สองซ้อนก็พอนะครับเจียวเผ็ด
วันนี้
ส่งทะลุมาแล้ว
เฮ้ยเบิ่งของไอ้ควันน้ำเด้อเงาะนะ
น้ำปลา
มีทุเรียนมาฝากด้วย
เออ
จอดถุงมันอยู่ในอ่ะนั่นน่ะติ๊ก
เติมน้ำปลาลงไปได้เด้อพี่น้องไอ้ป่าน โอ้เจียวเองโอ้แซ่บ
เล้งถังเลย เล้งถัง ปิดอันนั้น
จางเค็มเนาะชิมเบิ่งกันนะพี่น้องเลย
ที่จริงเอาของอันอันลงมันน้องสายมาเสิร์นี่ปะน้องสาย ไม่มันจะซื้อแก๊ส
จางหน่อยนึง
มันสิสรุปบ่
ของผมขึ้นมีเดียว
เอ้าคนมาคนหิวเข้า
เอาหั่นผักชีหอมให้น้ำ
จักหิวบ่หิวคอยกินมักรีมันส่งถูก
อ่าถ้าแกงมาไม่ส่งก็เฮ็ดพอทานแล้วเดี๋ยว
นั่นเด้ตักไปเถอะคนเดียว
ตักไปพุ่น
อันนี้เด้อ
เออเออน้ำปล่อยใส่
เฮ้ยมันโมแม่นแล้วมันทุเรียนสองหน่วยเนี่ย
อันนี้ของฝากคุณนิโคบ่ครับ
แม่
ขอบคุณหลายๆครับคุณนิโคป้าหลายหลายอย่างตัวนี้ไหม
อสรไม่เอาปัจจะเอา
ไม่เอาจ้าอสรไม่เอา
น้ำมันพืช
อะไรจะมาอาสาสมัครสมัครรักใครไม่ได้นะคะ
ก็จะมีมะเขือ
เพราะว่าเพิ่นมีเอาไปแล้วมาฝาก
มาจากสกลนครมาได้พี่น้องเลย คุณนิโคเพิ่นเอามาฝากให้อยู่ให้กินครับจะมีมาส้มเขียวหวานนำ มาเป็นกระสอบกระสอบเลยเครื่องอยู่ของกิน
คนอยากอาสาสมัครใครทั้งนั้น
โอ้อันนี้กระเทียมตัวนี้ ขอบคุณหลายๆเด้อครับครับ
แห้งเพราะ
พริกแห้งแล้วก็มะมังคุดครับพี่น้องมะทุเรียนพุ่นนะแม่นเบิดครับเตรียมกระเทอ่ะเนี่ยครับ ครับก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับคุณนิโคครับผม
นี่ขอเอามาฝากน้องมะลินี่
โอ้ครับครับคืองามแต่ละหน่อยนะ สุดยอดเลย
งามเบิดนี่
แม่นเบิดลังเลยเนาะครับ ครับผมขอบคุณหลายๆเด้อครับ เอาทีนี้ละเอ็ดกับข้าวสู่กินก่อนนะครับคุณนิโคครับครับผมป้าออกมาท่านนี้ วันนี้เราเสื้อผักหอมนะครับพี่น้องบ้าน
ใช่ค่ะใช่ตำไป
ผักหอมไปเรียบร้อยเสื้อลงไปนี่แหละครับครบชุดบาท
นี่นี่นี่
เธออยากได้ประเด็กที่เอาสั่งไว้นะ
ได้ เอ่อใส่เจ้าปกติ
เสร็จเรียบร้อยพี่น้องไอ้แก้วผม
เอาแบบใดก็ได้ เด้อเอาบอกไว้ก่อน อันเรื่องห่อนี่บอกเลย
ไฟสินไฟสินมีมืออีกที
อันค่อยห่อบ่เป็นแบบนี้แต่ห่อเป็นขนมอ่ะเป็น เป็นขนมเทียน
เดี๋ยวห้องแม่ตู่พ่อกาวของ
เฮ้ยเจ้าอย่าพาไปเว้า
เดี๋ยวอิ่มว่ะ
เราเรามันจะเป็นแบบนั้น หนูว่าเรามันจะเป็นแบบนั้น
พอ ไหนดูสิเดียว
พอเดียวอัน
กำลังเตรียมในอยู่ในกินครับเพราะว่าจะเป็น แกงเห็ดเพาะ ซอยจุ แล้วก็แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้ส้ม เมนูสำหรับทีมงานนิโก้ทีมงานอีสานบ้านน้อย มีแต่แนวแซ่บๆอาหารบ้านเฮาครับนี่
นั่งบ่คุยกัน
เดี๋ยวตาเรากินแล้วไม่ได้ดอก
เป็นยังไงสิกินบ่ได้เอาอยากกลับบ้าน
อยากกลับบ้านแล้วค่ะ
โอ้ยบ่ได้กลับดอกเจ้ามื้อนี้อยู่นี่ล่ะ
เมาเลยอยากกลับบ้าน
โอ้ยบ่ต้องกลับอืมอยู่นี่มื้อแลงมื้อแลงสิกลับคุณนิโก้ว่า บ่ายสองบ่ายสามมื้อเพิ่นว่าจังสิได้กลับ เอาเขากินเขากินน้ำ
ตัวแรกอะไรพ่อ
อืม เขากินน้ำห้องกองมันบ่เมื่อย
เมื่อยก็เมื่อยมันเลย
อืมเมื่อยบ่เมื่อยก็ลิ้นพัดกันแล้วรอบมือแต่ละว่าติ
เดี๋ยว
อืม
ขับรถ หามีดาน
กินยาฆ่าเชื้อเพิ่นเบาปุ๋ยเพิ่นว่ากันกินดิบๆนี่เอาซิมเกียวผู้น้อยซอยเดิมมื้อเบา
มาดี บ่ อยากมาดีมาปลุกคน
เป็นได้ขมบ่
จะไอ้ลูกขึ้นได้บ่เนี่ย
เตี้ย เป็นไดเอาอีกอยู่คำมึงด้วย
ท่านหูจักว่าแซ่บบ่แซ่บ
จานนี้ที่พอดีที่เนาะ
นะครับ
<laughs>
โอ้ อยู่ว่ายางเดาบอกผมบ่เนี่ย
สิบ่เสียเสียนเสียเอ็นเสียติเตี้ย
กินก๋วยเตี๋ยวกินอันนี้ล่ะ
โอ้ผู้นึงกินก๋วยเตี๋ยวไว้กินนี่ก่อนกินเรื่อยๆซอยอยู่ไปก่อน
หมออยู่
ข้างหมอพะนะ
บูบู พี่ให้กล้องอยู่พี่ จุบ่เฮ้ยนะ
อยู่บัดนี้
แจ่วคมนะแจ่วคม อืม อืมคมอำลำฮะ
ผมดีวะครับ
ที่สุด
ผมยังเดาครับ
มาแกงหน่อไม้ส้ม
เออเอาแกงหน่อไม้ส่งไปห้อง
เอาเอาอันนี้ผมยังเดา
โอ้กินแล้วโอ้ผมไหลพี่น้องเอ้ยกัก ว่าถ้าเบ้าปุ๋ยบ่เหรียญบ่แม่นตัวนี้วะเตี้ย
ว่าแมนบ่ปุ้ยบ่ได้ตัว
เออของแท้เลยเตี้ยตัวคุณบ่
เอากินจุสุเจ้าคือเป็นแบบนี้บัดนี้
เออ
แม่นเป่าแคน
บ่เบ้าปุ๋ยวะ ผมยืนยังเดาไปว่าโอ้ยอ้วนโอ้ยไม่แบบไม่พัชรีเลยตัวนี้เนาะ อ๋อ ขาดอยู่เด้อเตี้ย
ได้เอ้ย
เอามาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี สมองทุกบ้านแล้วครับบ้านใกล้ชิดติดกันเดี๋ยวว่าอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไทยอยู่นอกก็ดี
ให้พ่อกับปันได้ขึ้นสวรรค์บัดนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มันจะมีหน่วยเข้าเป็นผสมผสาน
คอยว่าอยู่คอยว่าคอยได้กินหญ้าคอยอยู่จนช่วงนี้
เฮ็ดเพาะโซลาครับมันโซมันลาลาเนี่ยแล้วตอนนี้
เป็นในมีตู้หัวบ่ส่งคือเลยสิเฒ่า
คือกันเลยเจ้า
เออโอ้ย
นั่งให้กำลังใจก็ได้ดอก
เออนั่งให้กำลังใจกันดอก
มันนี่คือแตกเรา
นี่มันสั้นประมาบ่แม่นไฟ
ใบตองมันแตก
โอ้
แต่ว่ากินได้แล้วเด้สุกแล้ว
โอ้สุกแล้วติโอ้สร้างว่าแท้
มันแตกเราก็สิกินเลย
โอ้
แต่ว่าไปหนึ่งข้าวเดียวกับสุกกันมัน
หนึ่งหนึ่งเอาไว้ตอง
แซ่บ
เป็นไหนเป็นเป็นไผโอเคเนาะเดี๋ยวไปรอเบิ่งทั้งผ้าเขาทั้งผีก่อน ตัวนี้เนาะท่านี่คือเงียบแท้เนาะคือน้ำรองคอว่าท่านนี่ถึงบ่เนาะเพิ่นคือเงียบแท้มื้อนี้มันขึ้นคือแห้งสีแห้งๆอยู่
มีน้ำต้นครับ
ท่านไหนเวลา
โอ้ท่านได้เวลาของเพิ่นคอยเป็นคอยไปเนาะเอาอันนั้นที่อาจารย์เข้มก็บอกนะครับมีซอยจุซอยจุ
พอดีครับเข้าอีกแล้วโอ้ยครับเลยครับต้องการให้เขาแซ่บเดียวพอหน่อย
เอาพิเศษนะคะ
มีเกี๊ยวขมมีซอยจุแม่ฟังอยู่คุณนี่ก็ว่าขมจนยางเดาแล้วว่าฝากเลยเด้อ
ผมกับแม่ครับ
ข้าวโพดเอามาละอันนี้จ้ะเอาไว้คือ
เรื่องแข่งด้วย
จะได้เนี่ยดาวกินข้าวข้าวใหญ่ๆจังสิบ่ได้ขึ้นฮอดบ้าน
แม่
คนละมื้อแลงคนละมื้อยังสิพากลับเพิ่นว่า
เรื่องการจะไม่สมแซ่บครับ
โอ้
ของเรา
เอาตามสบาย
พี่เป็นไร
สามสิบห้าเหรอแค่ถุงเดียวเหรอ
โอ้แสดงว่าเกี่ยวขมอีหลีเนาะ
แม่น
โดนปะเนียว่าท่านส่ง
เอาให้เพิ่นรถแม่เอาให้เพิ่นเลย
โอ้ให้ทิปไปเลย
ให้เพิ่นไปเด้งเลย
ครับขอบคุณครับผม
เราเคยย่างเด้งได้ป่ะที่นี่
เขาบอกว่าย่างย้อนย้อน
เฮ้ยกันพูดกันจะได้ทิปมาย่างเด้งมาไกลๆขอบคุณค่ะไปไกลๆแล้ว
เจ้าน้อยก็ได้ขอบคุณค่าดอกแล้วว่า
อ๋อรถผู้ใดเขามาตั้งแต่
กินดูสิกินเนื้อมันงามงาม
เนื้องามจากเคียงเนี่ยจากที่โนรักฟาร์มเพิ่นรับประกันคุณภาพผ่านอย.ครับลงเกียรติเพิ่นถือว่ามาตรฐานผ่าน ไอ เอส โอ ต่อไปอย่าไว้ข่อยเกรงใจเด้อบ่ได้ข่อยนำเลยเด้อเจ้เอาเอา
เดี๋ยวผ่านครับผ่านหม้อออกก่อน พ่อก่อนเข้าไปตลอด
สุดยอดเลยวัยรุ่นกินน้ำไล่น้ำพี่น้องเลยแล้วกินเป็นแซ่บเป็นแซ่บเป็นเบาปุ๋ยเนาะอีสานมันเท่ากับที่สี่แล้วโอ้ขายอยู่ดิเป็นเบาปุ๋ย
ครับ
เอาเอาเงียบออกกันออกกันกินน้ำกันแซ่บ หลายผู้หลายคนผู้นั้นกินนี่ผู้นี้กินนั่นโอ้ว่าเป็นไข่อยู่เด้
ต้องช่วงก็กินก๋วยเตี๋ยว
โอ้ห้องต้องกินก๋วยเตี๋ยว ก็ว่าก๋วยเตี๋ยวขึ้นซื้อเรื่องซ่าเถอะว่าเตี้ย
แม่น ก็ว่าก๋วยเตี๋ยวกินดามาหาเฮียนก็ว่า
เสียบเถอะว่าเตี้ย ยิ้มแล้วกินไม่ได้ห่อเอาตัวห่อเบาปุ๋ย
หวานขนาด
อืม
บอยบอย บอยอันใด
นี่แหละค่ะ
นี่ดูไอ้นี่ ไปหูเลย เปิดเปิดออกมาเปิดรู้เลยว่าเป็นอะไร
ใหญ่ก็หมูแม่นบ่
อันนี้อันที่ลายๆอันนี้
งาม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 จะบอกว่าสีไล่
แกงเฮ็ดที่ข้าเป็นบอก
เป็น
มีเรื่องสองถุงมันจะเอามาให้
โอเพชรได้บัดนี้
พี่เข่าให้เล่าหน่อยอันนี้โก้
เจ้ากะให้ค่อยอย่างเดียว
ขันมันใหญ่เลยตัวนี้ ก็ว่าห่อนี่เอาอยู่เลยตัวนี้
เกิดมาใหญ่มากก็บ่เคยพ่อข้าวต้มซะคือมาห่องามปานนี้
เออ
ใช่ เบิ่งเขาเขาต้มพี่นิโก้ห่อเองเนี่ยใช่
ห่อเองได้ห่อเองได้
นั่นล่ะยังแซ่บนั่นยังแซ่บฝีมือเจ้าของนี่ล่ะ
เออห่อเอง
เอานางนางจังบ่ได้
ขอซ้อนแน่
ซ้อนกระบวงเด้อเตี้ย
เดี๋ยวเอาเข้าไม่เอาเข้าไม่ ซ้อนมา
เจ้าเจ้าเพิ่งกลับมา
ลานนอน
อันบ่แม่นครับร้านร้านร้านแอมแม่แม่น้องไอติม
อ๋อ
เพิ่นว่าสิมานี่ล่ะมาท้าต้อนรับคุณนิโก้แล้วเพิ่นก็มาซะเนาะหลาน
สิใด
ที่มึงดูฮ้อนเด้อฮ้อนเด้อ
อันนี้เด้อนี่ห่อเองเด้อพี่น้องเด้อ ห่อเองกินเอง จนมุมีไผอยากกินนะห่อนี่ มันแซ่บโพดมันแซ่บ
ว่าคุณนิโก้แล้วแซ่บคุณนี่แซ่บ
โอ้
ฮ้อน
อร่อยมาก
หวานไหมพี่
หวานอร่อยค่ะ
พอดีเนาะไม่เอาไม่เอาหวานอีกเนาะ
perfect
โอเค จะได้ไม่จะไม่ได้ทำ
เกิดมาเกิดมาใหญ่มาบ่เคยกินข้าวต้มแซ่บปานนี้จะเทื่อ
แม่นครับว่าแม่นั่นทางสกลนครเท่ากับผู้ไทยคือเดี๋ยวนึกว่าจะมีข้าวต้มผัดแบบนี้
มีแต่เขาบ่ค่อยเห็นแล้วคุมื้อนี้
มันมีไฟเยอะ
แต่แต่เขาก็ทำมาก่อนเขาทำ
ยังเอฟแบบมันโบราณอยู่ด้วยครับเดิมอยู่ด้วยครับ
อร่อย
ครับ เอาไปเถอะทางคุณซิมน้ำเด้อบัดนี้พี่น้องเพิ่น
ไปเชิญทางคุณน้ำเพิ่นว่า
เอาไปอัน
อร่อยมาก
ต้องเอา
คุณคุณโก้ค่ะ ม่วงกวนละค่ะ
อ๋อขอบคุณอะไรค่ะ น่ารัก
แม่ลูกจองหมกม่วงกวนมาฝาก อืม หมกกวน
เอากับแบ่งไว้เอา
ผู้นั้นได้แน่ผู้นี้ได้แน่ครับ
แบ้วไปฝากอย่าลายเด้อ
ต้องล้างน้ำเลยล้างน้ำ
พวกคิดว่าสิผู้งามปานนี้โอ้ยคุณนิโก้แม่
นี่เหรอคุณนิโคอันนี้เจ้าของเสียงเนื้อ
ครับผม
ต้นต้น
บ่
พี่น้องทั้งคุณบอกหันหน้ามาเนี่ย
โอ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แต่เออเกิดมาก็อยากเป็นนั่นเมียเคียงเนื้ออยู่เด้อ
มันเป็นเจ้าของกันเคียงเนื้อสีโนรักฟาร์มครับ
ครับ
น้อยเดี๋ยวนี้ส้มแหละครับ
บ่
ครับ
อันนี้บ่
ครับโอ้ทีมงาน
เปลี่ยนเด้อเปลี่ยนเด้อเปลี่ยนเด้องัวควายตายดับซื้อบ่เด้อ
แตงโม ตรงนี้เป็นสิครับแล้วครับครับทีมงาน กำลังสิครับ
อีสานบ้านน้อย อันนี้อันนี้พ่อสวัสดีครับ อันนี้ช่องไหนครับนี่ครับ
อ๋อช่องพ่อน้อยซอยเดิมครับ
ฮะ
ช่องพ่อน้อยซอยเดิมครับ
โอ้ มีแต่
ราคาขึ้นอีกเดียวแม่เนาะ
คุณแม่สวัสดีครับ อันนี้เดินทางมาครับเรื่องนี้หรือยังอยู่
อยู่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 ครับ
อ่ายังอยู่คือเก่าเนาะอย่าเฝ้าเมื่ออยู่น้ำกันก่อน
กินกินก๋วยเตี๋ยวก่อนจึงสิครับคือว่า
งานอีสานบ้านดงน้อยมาจากคนบอก
แม่นสิละขายหัวขายหน้าไอ้สามีและน้องลูกไอ้แล้ว อันไอ้บ่ส่ง น้องบ่อนุญาตให้จีบต้องเสียใจ บ่ดี จะสุขหัวใจ
ไปมาส่งทาง ไป ไปซื้อพริกแกง
ขอไทยเด้อลูกเด้อ จ้าเดี๋ยวบวชแล้วท่านนี่ปรุงเลยบ่ ปรุงเลยบ่
แต่นี้ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้เห็นเดี๋ยวอีกก็จะใส่ว่าเราข่าวดีเหรอ
จ่ายเงินไป
เบิ่งน้องเขาใหญ่เฮามา
ไปเวลาออก เวลาออกเวลาออก
ไม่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 เนี่ยเบิร์ด
เฮ้ยมันขังกูได้เลย ไปหาลูกนี้
โอ้ยยังไม่ได้บายรถเลย
ปลอดภัยทุกเส้นทางครับปลอดภั
ครับแล้วค่ะพี่น้องมื้อนี้ผ่านไปได้ด้วยดีก๋วยเตี๋ยวก็ได้กินกันครบทุกคนอยู่ค่ะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวไปพอก็คลิปอีสานบ้านดงน้อยสิกินก๋วยเตี๋ยวต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ